Yo what's up guys อยู่ผมทีเอ็ก Bonball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ขอเล่าข่าวเกี่ยวกับรถถังปัจจุบันนะฮะว่าไปถึงไหนแล้วในเดือนมิถุนายน โอเค อย่างที่เห็นครับเพื่อนๆ เพื่อจะเห็นว่าเจ้ารถถังเนี่ยนะครับมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ลงสักที เพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์หรืออะไรต่างๆ หรือว่าการพัฒนาที่เชื่องช้านะฮะ แต่เขาก็กำลังพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ และก็เต็มที่จริงๆ รถถังที่จะเข้ามาผมดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 30 คันนะฮะ เพราะว่าในแผนพัฒนาเก่าเขาเนี่ยในตารางเนี่ยที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็มีเยอะเกิน 30 คันจริงๆโอเค พูดถึงขนาดนี้แล้วเรามาดูในภาพกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะถึงปัจจุบันเนี่ยจากอดีตการเนี่ยไปถึงไหนแล้วนี่ก็เปรียบเทียบจอดข้างกับเรือนะจริงๆมีขึ้นเนินลงเนินอีกนะฮะถ้าผมหาคลิปไม่เจอ อันนี้ก็เอาคลิปเก่าๆลากมาถึงปัจจุบัน นี่ก็เริ่มใส่ใน map นะฮะ map ที่มีตึก ที่เพื่อนๆเห็นนะครับน่าจะเป็น map เดียวกัน แต่คนละยุทธศาสตร์ map น่าจะกว้างน่าดูนะฮะดูจากการขับรถถังแล้วเนี่ย น่าจะอลังการงานสร้าง อันนี้ก็ไล่มาถึงปัจจุบันนะฮะ ที่เห็น รถถัง สุดยอดเลย อันนี้ลองเปรียบเทียบขนาดกับเรือเวลายิงเข้าไปนะ เรือที่ยิงไปเนี่ยยิงปืนที่ยิงไปเนี่ยก็คือยังไม่ใช่ปืนปกตินะฮะ น่าจะเอาปืน อะไรมาใส่สักอย่างหนึ่ง ว่า ดูแล้วเนี่ยไม่น่าใช่ปืนใหญ่มันอะ <laughs> 700 มันยิงไม่สมเหตุสมผลเลยนะ สำหรับ T90 ยิงเรือก็ตั้งแต่โบอะถ้าเข้าจริงๆอะ <laughs> เพราะรถถังมันก็ใหญ่อยู่นะปืนก็ใหญ่อยู่นะครับ โอเคไปดูแผนที่เขาวางคร่าวๆตอนแรกนะครับจะมีทั้งหมด3 tier นะอย่างที่เห็นนะครับมีถึงเลเวล6แต่มี3 tier แบ่งออกไปแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะฮะใครคุ้นรถถังประเทศไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยอันนี้คือภาพที่เขาวางไว้ตอนแรกๆนะฮะซึ่งปัจจุบันก็มีอาการอัปเกรดขึ้นมาแล้วถึงปัจจุบันนะผมก็อยากจะอธิบายให้ฟังแหละครับแต่ผมจะพูดฟันธงไม่ได้เพราะว่าเขายังเป็น work in progress อยู่หรือว่ากำลังทำงานกำลังสร้างอยู่ใครรอรถถังประเทศไหนก็ลองกดดูกดซูมดูนะฮะ มียันญี่ปุ่น <laughs> ส่วนโหมดการเล่นก็จะมีที่ผมเห็นนะจะมีในโหมดการ Capture กับ Deathmatch 2 อย่างนะฮะ ซึ่งจะมีอะไรอนาคตหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอติดตามกัน ไปดูตัวอย่างกันฮะ
โย่โย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผม Bonball โอ้โห
โลวัสกายอยู่กับผม TX Bonball นะฮะตอนนี้อยู่ในโหมดรถถัง 55 นะครับ อยู่กับผมรถถังเลอพาด 27 2A 7 พัดนะฮะ ก็เรากำลังเคลื่อนรถถังเนี่ยเพื่อไปยึดจุดนะฮะ แมตช์จะใช้ประมาณ 55 นะครับ ยังไม่เป็น 77 เนาะ โอเค เจอจุดอยู่ข้างหน้านะฮะ จะเข้ายึดจุด แล้วก็มาดูกันนะ โอเค พบศัตรู มีการยึดจุดและธงเริ่มเคลื่อนไหม มีธงเคลื่อนนะฮะ แต่ไม่รู้ขึ้นไปหรือเปล่า เห็นศัตรูอยู่ด้านนู้นเมื่อกี้ ยิงทีหือติดซ้าย ติดซ้ายว่ายิงได้ 18,000 เนี่ย ขออีกทีดิ ยิงไม่เล็งด้วยเป็นไง 12,521 โห โดนเข้าไปทีเกือบแตกเหมือนกันฮะ 7,000 กดผู้หนีก่อน โอ้โห แม่งต้องหนีกันเลยทีเดียว อ๋อ อันนี้ซ้อมนะฮะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นหมอรถถังยังไม่เข้านะ มีแค่ตัวอย่างให้เห็นนะ <laughs> หยอกครับหยอก โอเค ไปดูภาพตัวอย่างอีกทีหนึ่งโดยไม่มีเสียงผมนะฮะ ไปกัน โอเค อันนั้นก็คือคลิปในอดีตที่ผมเคยลงไว้นะฮะ มาดูกันครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไร การยึดจุดครับ แล้วก็การทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยในเกมนะฮะ ซึ่งน่าจะกินสเปคในอนาคตเหมือนกัน การยึดจุดจะมีให้ยึด 3 ธง เวลา 10 นาที แล้วก็จะมีการทำลายล้างฝั่งละ 5 ลำ ใครพังก่อนคนนั้นแพ้ เอาง่ายๆเราคงไม่ยึดจุดหรอกครับ เราก็คงจะเข้ามายิงกัน เพราะว่าต่อให้ยึดจุดครบก็ ไม่ได้ทำให้เวลามันลดลงนะฮะ โอเค นี่ก็คือภาพในเกมตอนมีโหมด Capture อย่างอันนี้เป็นโหมด Deathmatch นะครับ ก็คือไม่มีการยึดยิงอย่างเดียว น่าจะเป็นการทดสอบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อย่างที่เห็นครับ เจ้า T62 เนี่ยทำ damage ได้เยอะมากเหมือนกัน ในระดับรถถังนะ ยิงใส่ M113A1 ก็โดนแรงเหมือนกัน มีทั้งปืนกลและปืน heat โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ ดูดิ cannon ก็แรงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆในโหมด Deathmatch ไม่รู้ว่าเป็นแค่ Deathmatch หรือว่าตัวอย่าง แต่ทุกอย่างก็คืออยู่ในการทำงานอยู่นะฮะ ต่อมาเป็น React Update นะฮะ ของคลิป Official ผมก็มาลงให้เพื่อนๆดูว่า โอเค เขามีโหมดอะไรบ้าง อย่างที่ได้เห็นนะครับ จะมีการยึดจุด ABC นะครับ แล้วก็เกิดฝั่งละ 5 ลำ ทำการโจมตีรถถังแยกประเทศด้วยนะครับ จะไม่ใช่ประเภทเดียวกันหมด ดูการเดินแล้วก็ F35 ทิ้ง ไม่รู้ว่าลบแบบ 3 มิติ แบบเครื่องบิน 1 ลำ แล้วก็รถถัง 4 คันหรือเปล่า หรือว่ายังไงต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่ง เห็นตัว 160M ทิ้งทั้งนิวเคลียร์ทั้งระเบิดนะฮะ F35 ทิ้งระเบิดเป็นไง ดูโหดเหี้ยมน่าดู และมาพูดถึงอาวุธมันดีกว่าว่าปัจจุบันแต่ละคันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะฮะที่เห็นอยู่เห็นไม่กี่คันนะยกตัวอย่างอย่าง T62 หรือ T62A เจ้านี่เห็นไหมฮะแอนิเมชันการปลด สลักหรือว่าปลอกกระสุนหลังยิงเสร็จ เป็นการดีดออกมาอย่างนี้เลยนะ โคตรเฟี้ยวแล้วมีรอยอยู่บนพื้นด้วย แล้วพื้นมียุบด้วยนะฮะหลังจากยิงเสร็จโคตรเท่เลยฮะไปดูคันต่อไปฮะต่อมาเป็นรถถังสะเทือนน้ำสะเทือนบก BMP 2 นะฮะเจ้านี่ยังไม่บอกเรื่องอาวุธออกมานะฮะแต่น่าจะเหมือนคันอื่นทั่วไปและต่อมาเป็น BRM 1K ของโซเวียตพร้อมปืน 73 มม.ครับเจ้านี่มีรายละเอียดด้วยนะฮะมี กระสุน2ประเภทนะครับเป็น HE แล้วก็ลูก Heat นะฮะ ก็มี2ลูกด้วยกันแล้วก็มีปืนกล PKT เจ้านี่เอาไว้ยิงพวกเกาะกำบังพวกเลนพวกอะไรอย่างเงี้ยบนรถถังของศัตรูได้นะฮะก็เฟี้ยวเลยอาวุธมันมี3อย่างครับสำหรับคันนี้ และต่อมาเป็นรถถัง LAV 600 นะครับเป็นรถถังที่มาพร้อมปืน105 มม.เป็นรถถัง TD ที่แบบโอ้โหมีร้อยอย่างเฟี้ยวมากเลยนะแล้วก็มีปืนต่อต้านอากาศยานด้วยมีลูกยิงระเบิด HE ลูก Heat แล้วก็ลูกที่ยิงได้7นัดต่อนาทีเฟี้ยวมากเลยนะครับสำหรับเจ้านี่มี AA ต่อต้านอากาศยานเป็นปืนกลด้วยเฟี้ยวบอกเลยว่าเฟี้ยว ต่อมาเป็น M3 Bradley หรือ M3A3 นะครับเจ้านี่มีอาวุธด้วยกัน3อย่างนะเป็นปืนใหญ่25 มม.ปืนกล 7.62 มม.แล้วก็ ตัวปล่อย missile นะมีทั้งหมด3 missile ให้เลือกก็เปลี่ยนกันเอาเองคล้ายคลึงกับ X51 ในเรือรบนะฮะเวลายิงออกไปอย่าลืมนะฮะว่าเจ้านี่มีจุดอ่อนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ป้อมปืนหยุดยิงถ้าโดนยิงนะฮะปืนใหญ่ ก็ใช้ลำกล้องหลักส่องไม่ได้แล้วก็กระบังหน้าปิดการมองเห็นไปเลยนะฮะพวกแท็กอะไรต่างๆก็ถ้าพังก็มีสิทธิ์ง่ายพังง่ายและต่อมาเป็นรถถัง M113A1 ไม่มีข้อมูลอาวุธนะครับ ต่อมาเป็นรถถังล้อยาง Meanwhile เจ้านี่ก็ไม่มีข้อมูลอาวุธครับและต่อมาเป็นรถถัง Leopard 2A7 Plus สำหรับเจ้านี่ ผมก็บอกเลยว่าอาวุธจัดเต็ม เพราะว่ามันเป็น type ล่าสุดเนาะน่าจะเป็น type tier 3ประเภท6นะฮะต้องรอดูว่าอาวุธมันจริงๆในเกมเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมแค่ไหนถ้าให้ผมเดาคร่าวๆนะฮะจะมีลูกระเบิดนะครับ HE ปกติ แล้วก็ลูก Heat นะครับแล้วก็จะเป็น missile ATGM เจาะเกราะ1ลูกนะแล้วก็ปืนกล2กระบอก อย่างที่เห็นยิงออกไปเป็น missile นะฮะ แล้วก็ยิงเข้าด้วยนะปืนใหญ่โอ้แรงนะครับถ้ายิงกันดอกเดียวตายนี่คือจบเลย เกมมันจะจบไวไปเปล่า นี่คือภาพตัวอย่างนะอย่างม่านควัน ที่ โหมดรถถังต้องมี ยิงไปฮะไปฮะโอ้โหเท่มาก มีปืนกลยิงใส่ รถถังเขาด้วยนะครับเพื่อทำลายพวก แท็กพวกอะไรที่เป็นสิ่งป้องกันรถถังนะฮะให้หลุดลอกออกไปให้ทำการยิงได้แรงขึ้นครับ missile APCR ครับ เต็มเต็ม เต็มเต็มหน้า ยิงไปฮะโดนบ้างครับ เจ้าเรือผ่านนี่มันอลังการจริงๆสุดยอดฮะ มีการซ่อมแล้วก็มีม่านควันนะฮะ โอ้ปืนกลนี่ใช้ทำลายพวกแท็กอะไรที่เรายิงเขาไม่เข้านะฮะโอเคเคลียร์ไป เท่มากเลยสำหรับเลอพาร์ด 2A7 ตุ้ม ไปดูกันต่อฮะ ต่อมาเป็นรถถังที่เป็นป้อมต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ได้นะสำหรับเจ้า CSU 23 4M4 Shilka พร้อมปืนต่อต้านอากาศยาน 23 มม ยิงได้ทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและอากาศ ส่วนเกราะอะไรของมันก็มีโอกาสติดไฟได้นะครับ 4% แล้วก็สามารถโดนทำลายด้วย HE ได้นะครับเพราะบางกระสุนมีทั้งหมด 500 นัดนะครับในสต็อกอีก 2,000 ยิงกันยับยับเลยทีเดียว แล้วก็ติดอาวุธ SAM Archer 4 ให้ด้วยนะว่ายิงศัตรูบนอากาศ และต่อมาเป็นรถถังอัตราจร 2S1 สวัสดิกาพร้อมปืนคก 122 มม เจ้านี่จะมี 2 โหมดนะฮะ จะยิงด้วยลำกล้องของรถถังก็ได้นะ จะใช้สายตามอง หรือ 2 ใช้เป็นโดรนในการเล็งแล้วก็ยิงปืนคกใส่ศัตรูคำนวณให้อัตโนมัติเลยในเรื่องของระยะยิง และก็สามารถมีกล้องถ่ายความร้อนด้วยในโดรนบางรุ่น โอ้โหก็เท่บอกเลย แต่ถ้าโดนทำลายก็จะต้องกลับไปยิงด้วยปืนคกจากหน้ากล้องปกตินะฮะ และอาวุธของมันจะเป็น HE นั่นเองที่สร้างความเสียหายโดยตรงไม่ฉลับไม่อะไรเลยเนี่ยโคตรแรง แล้วก็ต่อมาเป็น SN เป็นลูก SN นะครับ เป็น Cluster Shell นะครับ สามารถยิงแล้วก็แตกออกมา 30 ดอกได้ ก็ทำ damage เป็นพื้นที่ระยะกว้างได้ดีนะฮะ แล้วก็ลูก HEAT นะฮะ นัดเดียวเจาะเกราะ 680 มม กระสุนสำรอง 40 นัด เกราะของมันก็เป็น LFP กับ UFP ค่อยมาอธิบายตอนหลังอีกทีละกัน อัตราจรลำแรกว่าไปดูอัตราจรลำที่ 2 กันฮะ ลำที่ 2 ก็จะเป็นอัตราจรที่มาแทนรุ่นเก่าๆนะของโซเวียตเขานะฮะ เช่นเดียวกันกับ Modern Tank ลำคันอื่นๆนะสามารถยิงได้ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ใช้โดรนยิงศัตรูได้นะครับ เจ้านี่ก็เหมือนกันมีอาวุธ 3 อย่างเป็น HE แล้วก็เป็น SN Cutter Shell นะฮะ แล้วก็ ATGM เจาะเกราะระเบิด กระสุนมีทั้งหมด 50 นัด นอกจากนั้นจะมีปืนกลที่สามารถทำลายล้างเกราะหรือว่าอาวุธศัตรูที่กำลังยิงเข้ามาได้นะฮะ ก็เหมือน AA เราเนี่ยแหละฮะ แล้วก็สามารถทำลายกล้องของศัตรูได้ ทำลายหลายอย่างเลย พวกโดรนเฮลิคอปเตอร์ที่มากับศัตรูนะฮะ ทำลายได้หมดเลย เฟี้ยว ส่วนเกราะก็หนาประมาณ 25 มิล ก็ต้องรอดูว่าละเอียดจะเป็นยังไงต่อค่อยมาอธิบายทีหลังฮะ และต่อมารถถังของรัสเซียเป็นรถถังประจันบานนะ เขาว่าอย่างนี้นะ ตามวิกิพีเดียเลยนะเนี่ย <laughs> สำหรับเจ้านี่เป็นรถถังที่ทุกคนน่าจะรอนั่นแหละสำหรับ T14 Armata โดยเขาให้คุณสมบัติมาแบบนี้นะฮะ มาพร้อมปืน 125 มม และคุณสมบัติเกราะอีกเพียบ เจ้านี่มีปืนมาเนี่ยเป็นปืน vacuum APDS กระสุนปืนลำกล้องย่อยเจาะเกราะต่ำกว่า 1,000 มิลลิเมตร และต่อมาเป็นลูก HEAT นะฮะ ยิงได้ 800 มม ทำลายโมดูลภายในพวกเช่นกล้องกระสุน กลไกป้อมปืนเครื่องยนต์ถังดับเพลิง แม่งพังหมดอะถังเชื้อเพลิงแม่งพังหมดอะกระสุนสำรอง 40 นัดนะฮะ แล้วก็จะมี AA เป็นปืนกล 12.7 มม KORD ปืนกลที่ทำลายการฟื้นฟูของรถถังฝั่งตรงข้ามได้นะครับ และก็สามารถจัดการ missile ATGM นะฮะที่เข้ามาหาคุณได้ สามารถทำลายเลนส์กล้องที่เขาส่องมาหาคุณเนี่ยได้นะฮะ สามารถทำลายยานพาหนะพวกโดรนเฮลิคอปเตอร์และอื่นๆที่เกิดขึ้นได้ ส่วนพวกเกราะค่อยมาอธิบายให้คุณฟังกันทีหลังนะฮะสำหรับใครที่รอโหมดรถถังอยู่นะฮะ ผมบอกเลยว่าน่าจะมาปี 2024 นะฮะ ไม่ใช่ 2023 แน่นอน อาจจะเป็นครบรอบ 3 ปีก็เป็นได้สำหรับใครรออยู่ก็เตรียมใจได้เลย เขาไม่รีบแล้วนะสำหรับคนผลิตเกม Modern Warship เขาจะเน้นเรือไปก่อนนะฮะปัจจุบัน เพราะว่าเรือยังขายได้สำหรับผู้เล่นที่หายไปถ้าเบื่อๆก็สามารถกลับมาเล่นได้นะฮะ ภาพบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ pay to win เหมือนเดิมไม่ใช่ ฝีมือเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเค ใครเล่นมาถึงตอนนี้ก็ครบรอบ 2 ปีไปแล้วนะฮะ เราจะไปดูการครบรอบ 3 ปีกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับผมก็จะมีการทำเกมอื่นเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ ใครก็สามารถติดตามผมได้ผ่าน YouTube แล้วก็ TikTok นะฮะ เจอกับบอลบอลได้เช่นกัน โอเคสำหรับวันนี้ขออัปเดตรถถังถึงปัจจุบันเนี่ย มีข้อมูลประมาณนี้มานะฮะสำหรับใครรออยู่ก็รอติดตามกันอีกทีประมาณปี 2024 เลย ทุกอย่างในเกมนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะฮะ ซึ่งยังไม่ดำเนินการมาถึงปัจจุบัน เป็นข้อมูลแบบ work in progress ก็คืออยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่ข้อมูลเท็จนะฮะ แต่รอการอัปเกรดและแจ้งจาก Official อีกทีหนึ่ง ไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ